สวัสดีครับ วันนี้จะพามากินอาหารแปลก <laughs> เขาเรียกอะไรนะตอมกระบง
ครับฟอร์มกระบง
อ่าสอบกระบง
ตอมกระบงนะครับ เป็นข้าวต้ม
อืม
เป็นข้าวต้มมัดใช่ไหม
เป็น
ข้าวต้มมัด
เหมือนเหมือนขนมเทียนมาก
เออเหมือนขนมเทียนของ อันนี้เป็นเป็นข้าวอ่าขนมของเขมร
ครับ
มัดหนึ่ง
น่าจะอร่อย
อันนี้ อันนี้เอ้า
ข้าวต้ม
<laughs> เดี๋ยว
ข้าวมัดหนึ่งด้วยครับ
อันนี้อันนี้อะไรแม่ อันนี้เขาเรียก
ซอมกระบง
อันนี้ทำมาจาก
อ่า จะได้ชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง
อันอันนี้เขาเรียกอะไรอันเนี้ย
ใบมะพร้าวค่ะเอา
อืม
อันนี้ใบมะพร้าว
มะพร้าวเป็นข้าวต้มมัดแต่เอาใบมะพร้าวห่อ
อร่อยหรือไม่อร่อย อืม
อ๋อ
มันก็จะได้
มันก็เลยแต่ใบมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
อืม
เอาใบมะพร้าวอ่อนห่อค่ะ
สีสวยนะครับ
ใช่
เขาเรียกอะไรครับอันนี้
ซอมสลักโดง
ข้าวต้มเหมือนกัน
ซอมกระดง
ซอมสลักโดง
ซ้อมสลักดุง
นะ
ซอมเลิกดง
สลักโดง
สลักดง
สลักแปลว่าใบโดงแปลว่า
คือเบาหยากเนี่ย
ซอมเซิร์ฟโดง
เอาขอจานหนึ่งนะคะ
เอาแกะให้ดูหน่อยครับคุณนาแกะให้ดูหน่อยครับ
ไปทางโน้น
อันนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นเป็นอาหารที่เป็นอาหารของชาวเขมรนะครับ
นี่แหละของเขมร
อัน
ใช่
นี่แหละ
นี้ใช่ไหม
ใช่เป็นของเขมร
ของเขมร
ข้าวต้มเขมร
ที่อื่นไม่มี
เป็น
นะครับ โอ้โห
ข้าวต้มเขมร
อาจารย์
แล้วข้างในมี
อาจารย์
สีสัน
ไส้
โทนี่
อ่ะขอชิมหน่อยครับขอชิมหน่อยครับ
เคยเมืองอุดรทานข้าวหรือยังครับ
นิดนึงนะครับ
กินข้าวหรือยังเจ้า
มันมากอาจารย์
ครับ
อร่อยเหรอ
กินแล้ว
อร่อย
มีโอกาสเจอตัวจริง
ลองดู
ครับเคยเมืองอุดร
อืม
อร่อย
อืม
หอมกล้วยครับ
หอม
มาตินกินข้าวหรือยัง แซ่บกินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
มันยังกินอยู่นี่
แซ่บหลายครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวลองซอมกระบง เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่ะลองลองแกะอันนี้ดูเธอแกะมาอันนึงลองแกะมาหนึ่ง
ทราบว่าทุกวัน ติดตามข้อมูลอยู่นะครับ ทราบว่าท่านโสดหรือไม่โสดจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้นะครับอ่าแต่ดูนะครับท่านมา
แกะให้หน่อยอันนึง แกะให้แม่บ้านแกะให้ดูนะฮะ
ท่านมาศึกษาวิถีชีวิตอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย
อ่าได้แล้ว
ไหนอ่ะน้องนนท์แกะแล้ว
นะครับมา
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตั้งหลักปักฐานมาสร้าง
ซอมกระบงครับ
ซอมกระบง
บ้าน นะครับมีครอบมีครัวอยู่
อ่าซอมกระบงนะครับ
นี่ซอมเซิร์ฟโด
ใน นะครับประเทศไทยเรา
อันนี้กระบองซอม
ท่านยังเกิดความภาคภูมิใจ
กระบองตีหัว
นะครับประทับใจในวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นี่ครับสีดูสีก่อนนะครับดูสีนะฮะ
สีมัน
นะครับท่านสามารถที่จะถ่ายทอดนะครับ อ่า
อันนี้อันนี้เราจะไม่ได้กินอันนี้นะครับ
วิถีชีวิต นะครับได้
เราจะกินอันนี้นะ
ถูกต้องได้ถูกอกถูกใจสำหรับคนฟังมาก
ใช่ไหม
ผมชอบมากนะครับ
สมัครเกมอร่อย
เก่งมาก
ว่าอันนี้กับอันนี้อัน
ซอมกระบงนะครับ
อ่าท่านเก่งมาก
ไหนแซ่บ
เป็นอาหารเขมรนะครับ
ท่าน
อาหารเขมรลองดูลองดู
ท่านอยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แซ่บอ่ะ
เกาลัด
อ่า ท่านทำทุกอย่าง
มันแบบคนที่ไม่ชอบหวาน
นะครับทำทุกอย่าง
เกาลัด
นะครับ
อือหือ
มาชิมนี้หน่อยเร็ว
เป็นอาหารเจ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ
เอาชิมให้หน่อยครับ
กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
แซ่บครับอร่อย
นะครับ
อร่อยไหม
สุดยอด
แล้วก็ทำวิถีชีวิตนะครับ แบบเศรษฐกิจ
เออชิมให้ดูชิมชิม
ไม่ละ
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกซองกระบองไอ้ยไม่ใช่ อะไรนะอุ้ยทำไมเรียกยาก
ซอมสลักโดง
ลองซักลง
เออครับ
ซอม
ซอม
สลัก
ซัก
โดง
ดูคือเอินยากเนี่ย
ซอมสลักโดง
ซ้อมสลักดุง
อืม
เอาเอาเอาแล้วก็ให้ชิมตอนนี้ให้ชิมให้ชิมให้ชิมอ่ะชิม
อันนี้อันนี้
อ่า
นั่นแหละเขากินอันนั้นแหละ
ช่วงช่วงประเพ มีประเพณีวันศาสตร์
อันนี้
วันศาสตร์เดือน
ยาว
อันนี้ออกครับผม
สี่
มันจะยาว
ช่วงวันศาสตร์เดือนสี่ที่ที่แถบนี้
อันนี้กินนี่ครับผม อัน
พี่รัก
เขา
เนี้ยอันเนี้ยกินครับ
กินเลย
เขาถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีแซนโดนตาแซนโดนตา
พี่รักก็กินอันนั้นแหละ
โดนอีกแล้ว
มันจะมีขนมข้าวต้มอย่างเงี้ยเยอะมากเขาจะทำเหมือน
โอ้ย
ពូនខ្ញុំសូមពូអារាមខំអើយមានរូបខំអើយមានភ័យខ្ញុំមិនអើយមានសនីតចន្រៃនាងកងហ៊ីងបធរណៃនាម៉ែវើយណយលេអីនាងវើយ แม่น้อยเลย
អឺប្រុសមួយស្រីមួយក៏បាន
อ่าแม่ว่าข้างใน
ហើយចាប់បាយស្រីចាប់បដានបាយស្រីជាបឋមនំជាប្រធាន ចានគេអ្នកដំកលអញ្ជុលគេអ្នកប្រាជ្ញាសាច់មិនគេអ្នកបូជាស្រាដបគេអ្នកតាក់តែងពីងដង
ลุงวอไปหาวอไปหาพี่รัก
អឺ
ให้เอาเอากล้องมาอีกรอบหนึ่งด่วนๆเลย
បើក ខ្លួនបើក ឡាន ឲ្យស្រស់ទេនាង ទេទាំងឲ្យស្រុកស្រែបានមើលល្អแล้วក៏បានទៅទៅកើតកើតជារូបរាងម្នាក់បានរឹងថ្វាយតទៅខាងមុខ។
ไม่ทัน